สวัสดีเจ้าทุกคนมาพบมาเจอกับ Chajen สายลุยเหมือนเดิมเนาะวันนี้จะพาทุกคนมาขุดเขียดเจ้า เขียดที่มันอยู่ในคาบขี้ดิน หลังจากที่เราไถนาแล้วดินมันจะเป็นคาบเขียดมันจะอาศัยอยู่ในห้านะเจ้าเดี๋ยวจะพาทุกคนมาขุดนะเจ้าเดี๋ยวเรามารอมาลุ้นพร้อมๆกันนะเจ้าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศกลางโต้งนะเจ้า หลังจากที่เราเอาเข้าบ้านแล้วก็ จะอยู่ประมาณเนี้ยเจ้า ก็คืออุปกรณ์ของเราเจ้า นี่เจ้า แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นข้องนะเจ้า ลุยเจ้าเอาละเจ้าทุกคนเรามาเจอ ยายเจ้า เจ้าเดี๋ยวเรามาถามยายว่าเป็นได้ก็เจ้า นี่ยายได้ก็วะ หน่อย <laughs> แนวของพ่อของยายยายแต่งงานข้องดีละ
อันนี้ได้จะรอกการเนี่ย
เบายุ่งนะมาเมีย
โถโยมาก็ไหว
เจ้าเจ้า โอ้ ได้จะนักนะโน่เนี่ย
มันบ่หันตัวขุดซ้ำไปอ่ะ
เอาบ่
ก็ดิน
ก็ว่าถ้ามีนี่เราเดินมามันจะหกเข้าหูพลุบอย่า ในของยายแก้วได้นักก็จะ
ก่อนมันกลางก่อนบ่ สิไปนี่
โอ้ โน่ได้จะนั่งก่อนเนาะ จีดินบะเล่นอันใหญ่ใหม่ได้นักจะเนาะ นัก น่าจะคาบที่เขาคุดแล้วก็เป็นที่เอี้ยจ้ะ จ้ะ
พ่อเขาขุดเนี่ยก็ลูก
จ้ะ
เหมือนทำได้
ลองดูนะจ๊ะมันจะมีก่อน
ไปน่ะ สำคัญกันได้
โอ้โน่ ได้แล้วเจ้าทุกคน เนี่ยเจ้า นี่เดี๋ยวจะซูมชัดๆให้ได้ดูจ้ะ นี่มีเยอะนะ นี่เจ้า เจ้าอัพละ ตับตับ ฮับ ฮับ ละ นี่นะเจ้า นี่คือวิธีการ อันทำมาหากินแบบบ้านๆนะเจ้า เจ้า นี่ลูกใหญ่ เจ้าทุกคน มัดตัน นี่เจ้า รสชาติน่าจะหวานอยู่ นี่เจ้า เพราะว่าสังเกตดูจากไม้เศร้า ไม้เศร้าจะเปิดเครื่องอยู่ โอ้ยทุกคนเนี่ยเจ้า นี่เจ้า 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 นี่เจ้าทุกคน นี่ อร่อย